ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ มีเธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปี
ศิลปินหนุ่มมากความสามารถมิว ศุภศิษฏ์จัดงานเปิดตัวซิงเกิลสองนั้นนาอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางแฟนคลับและผู้ร่วมงานเกือบ สามพัน คน พร้อมประกาศบิ๊กโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ห้า โปรเจกต์เมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวซิงเกิลเพลงสุดยิ่งใหญ่สมกับความเป็นมิว ศุภศิษฏ์ที่ขยับตัวแต่ละทีก็จะมีแฟนๆ มารอติดตามอย่างเหนียวแน่น และในงานแถลงข่าว Global Press Conference mew suppasit Second Single นั้นนาที่แฟนคลับทั่วโลกต่างตั้งตารอชม การถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์พร้อมกัน โดยงานแถลงข่าวเปิดตัวซิงเกิลนั้นนาในครั้งนี้ มีความพิเศษตรงที่หนุ่มมิว ทุ่มทุนเช่าฮอลล์จัดงานพร้อมเปิดโอกาสให้แฟนคลับ mewlions และหวานใจ ได้เข้ามาร่วมงานแบบฟรีๆ ถึง สองพัน กว่าคนค่ะสำหรับบรรยากาศหน้างานก็คึกคักตั้งแต่ช่วงบ่าย เหมือนเช่นทุกครั้งที่แฟนๆ ต่างส่งกำลังใจมาให้มิวอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของขวัญและช่อดอกไม้ที่ส่งตรงมาจากทุกมุมโลก
Ooh, don't we look good together? There's a reason why they watch all night long.
และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อศิลปินหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์เปิดตัวด้วยโชว์สุดพิเศษ กับเพลงของบรูโนมาร์สทั้งสองเพลง อย่างเพลง Finesse
Are we dripping in finesse? Don't make no sense. Are we dripping in finesse? You know it, you know.
และเพลง Just the Way You Are
When I see your face, there's not a thing that I would change.
จากนั้นก็มาถึงช่วงสัมภาษณ์พูดคุยถึงคอนเซปต์และการทำงานเพลงรวมถึงการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอพร้อมเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของงาน กับการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลงนั้นนาเป็นครั้งแรกค่ะ และมาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้อย่างถล่มทลาย เมื่อหนุ่มมิวโชว์เพลงนั้นนาให้ได้ฟังกันแบบสดๆ อีกทั้งยังได้แรปเปอร์หนุ่มมาแรงอย่าง Nice ซี เอ็น เอส มาร่วม featuring ในเพลงนี้ด้วยค่ะ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้มีเธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปี ไม่ว่าอะไรจะยอมเธอไม่คน Let's go. นี้แต่ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี You're my only one เธอเป็นคนคนนั้น
แต่ความตื่นเต้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่วงเซอร์ไพรส์กับการประกาศ Big Project ถึง ห้า โปรเจกต์ด้วยกัน คือ Mew Art Exhibition เอ็ม เอส เอส Season Greetings การจัดการแข่งขันกีฬา เอ็ม เอส เอส Membership และการเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ Aquarium Man ก่อนจะปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตอีก สาม เพลงรวดกับเพลง Season of You
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมาก ว่ารัก เธอแค่ย้ำให้เธอเข้าใจ
เพลงหล่อของแรปเปอร์หนุ่ม Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ ที่ได้ขึ้นมาร่วมแจมเพลงนี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกและลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
และเพลงนั้นนาเป็นการส่งท้ายงานแถลงข่าวได้อย่างยิ่งใหญ่สมกับการเป็นมิวศุภศิษฏ์ผู้เป็นที่รักของแฟนคลับ mewlions และหวานใจจริงๆค่ะ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรจะยอมทำให้คนคนนี้แต่ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี ช่วยกันดัง You're my only one ว่า เธอเป็นคนคนนั้น Hey เธออยู่เคียงข้างฉัน นั้นนั้นนั้น เธอนั้นเป็นของขวัญ นั้นนั้นนั้น
โดยหลังจากจบงานแถลงข่าวแล้ว น้องมิวก็ได้เปิดโอกาสพิเศษ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เข้ามาสัมภาษณ์อย่างเป็นกันเอง บริเวณด้านหลังเวที และแน่นอนว่าน้องมิวก็ให้รายการได้พูดคุยแบบ Exclusive กันเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนมิวครับผม
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้
วันนี้โอ้สุดๆไปเลยครับผมก็มีโชว์ประมาณห้าไม่ให้มีหกโชว์ได้ครับผมแล้วก็มีแบบเปิดโปรเจกต์ด้วยเยอะแยะมากมายเลยก็สนุกมากๆแล้วก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยครับผม
เธอเป็นคนคนนั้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 น
ถ้าถ้าเรื่องกดดันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเพลงสากลด้วยแล้วก็จะมีนั้นนาที่โชว์ครั้งแรกด้วยครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่า feedback จากแฟนๆจะเป็นยังไงบ้างก็กลัวเหมือนกันลุ้นๆเหมือนกันครับแต่ออกมาดีก็โอเคครับผม
แค่ฉันและเธอไม่ว่าจะเพราะอะไรทั้งที่ฉัน
ดีใจดีใจมากๆครับผมก็ในหลังจากนี้เนี่ยก็จะเอาเพลงนี้ไปร้องบ่อยมากขึ้นอย่าลืมฝึกร้องกันด้วยนะครับทุกคน
จะมีเราในทุกเวลาไม่ไปไหนฉันขอสัญญา
เอาจริงๆก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็ก็เหนื่อยเหนื่อยแหละครับผมแต่เวลาได้เจอแฟนๆแล้วแบบได้ร้องเพลงกับแฟนๆมันรู้สึกหายเหนื่อยแต่ตอนนี้ก็จะสลบแล้ว <laughs> ตอนนี้คือถ้าถึงบ้านปุ๊บน็อกแน่ๆ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยนะครับผมที่ส่งกำลังใจมาส่งแบบของมา support ต่างๆแล้วก็มาหน้างานด้วยแล้วก็ดูทาง V Live ด้วยครับผมแล้วก็คอยติดตามทางโซเชียลของคุณทุกคนมากจริงๆครับผมก็ตอนนี้ก็เส้นทางในวงการของผมก็มาสู่บทที่สองแล้วก็ได้ปล่อยซิงเกิลนั้นนาไปแล้วนะครับผมบทต่อๆไปจะเป็นยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ
นอกจากนี้ทางบริษัท Hello Productions จำกัด ในฐานะผู้ผลิตรายการ True Insider ได้ส่งช่อดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องมิว ในงานแถลงข่าวเปิดตัวซิงเกิลนั้นนาครั้งนี้ด้วย พร้อมขอบคุณน้องมิวที่น่ารัก และเป็นกันเองกับทางรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ
You're my only one นั้นนานั้นนาให้เธอเป็นคนคนนั้นนั้นนานั้นนามีเธออยู่เคียงข้างฉันนั้นนานั้นนาให้เธอนั้นเป็นของขวัญนั้นนานั้นนา